ท่านผู้ชมครับมีข้อมูลระบุว่าวัตถุหรืออาหารที่มีสารแคดเมียมเจือปนสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยการสูดดมหรือว่าด้วยการรับประทานโดยสารเนี่ยจะนำไปสะสมไว้อยู่ในตับ และก็ในส่วนของหมวกไตซึ่งจะสามารถอยู่ในร่างกายคนเราได้เนี่ยถึง 30 ปีเลยทีเดียวจากข้อมูลแบบนี้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับนายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมเจ้าของเพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับให้ความรู้กับโรคที่อาจเกิดขึ้นจากการรับสารพิษประเภทแคดเมียมนะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านพิธีกรครับ
ครับ ครับขออนุญาตสอบถามเป็นความรู้ครับถ้าหากว่าคนเราได้รับสารแคดเมียมเข้าไปเนี่ยอาจแสดงอาการอะไรที่จะสังเกตได้บ้างไหมครับ
ได้ครับก็อย่างนี้ครับการได้รับต้องขึ้นอยู่ว่าได้รับทางไหนอย่างเช่นถ้าได้รับทางอาหารเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ถ้าได้รับปริมาณมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีไตหรือว่าตับถูกทำลายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นจากการหายใจเข้าไปก็อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอกใจสั่นนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เหมือนกับกดการหายใจถ้าได้รับมากๆนี่ก็อาจจะกดการหายใจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแต่นั้นก็คือต้องอยู่ ในที่ที่มันมีไอของแคดเมียมในความเข้มข้นสูงครับ
ฮะฮะอันตรายที่สุดของการที่ร่างกายได้รับสารแคดเมียมเข้าไปนี่คืออะไรครับคุณหมอครับ
จริงๆมันมีโรคหลายๆโรคที่เกิดจากตัวแคดเมียมเนี่ยครับที่ว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยก็คือโรคอิไตอิไต
ฮะ อืม
อิไตอิไตเนี่ยเป็นโรคที่จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะครับในปี
ครับ
2493 นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนที่เขาทำเหมืองแร่ซึ่งแคดเมียมเนี่ยเป็นโลหะที่เราได้จากการ ทำเหมืองแร่เสร็จแล้วนี้เขาไปทิ้งกากพวกนี้ลงไปในแหล่งน้ำแล้วแหล่งน้ำตรงนั้นเนี่ยคนก็นำน้ำมาบริโภคแล้วก็เอามาปลูกพืชปลูกอะไรคนก็ได้รับแคดเมียมไปแล้วก็สะสมทีนี้พอสะสมมากๆมันก็ไปสะสมอย่างที่เมื่อกี้ได้ยินคุณพิธีกรพูดก็คือไปที่ตับไปที่ไตเสร็จแล้วก็มันก็ทำให้มีอาการกระดูกพรุนได้
ฮะ ครับ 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 อืม
คนที่เป็นโรคนี้ก็เลยจะมีอาการปวดที่กระดูกเพราะว่ากระดูกจะมีลักษณะพรุนแล้วก็บางครั้งอาจจะถึงขนาดผิดรูปทีนี้เนี่ยก็เนื่องจากภาษาญี่ปุ่นนะครับเวลาเขาร้องเจ็บเขาจะร้องว่าอิไตอิไตก็เหมือนคนไทยร้องว่าเจ็บเจ็บเจ็บมันก็เลยเป็นชื่อโรคนี้ว่าชื่อโรคว่าอิไตอิไตครับ
อืม ฮะ ครับครับครับมีรายงานพบโรคนี้ในประเทศไทยบ้างไหมครับ
โรคนี้ไม่มีรายงานพบในประเทศไทยครับ
เออเอออย่างกรณีของสารแคดเมียมเนี่ยก่อนหน้านี้ เคยมีข่าวว่า มีการหลุดรั่วมาหรือว่าระเหยไปในบรรยากาศหรือปนเปื้อนมาในอาหารเคยมีบ้างไหมฮะ
จริงๆต้องบอกว่าโอกาสเกิดน้อยมากครับเพราะว่าปกติทั่วไปเนี่ย
ครับ
สารแคดเมียมพวกนี้เราปกติเนี่ย มันจะต้องปนเปื้อนเนี่ยปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแคดเมียมปกติเนี่ยมันไม่ละลายน้ำ
ครับครับครับ
ยกเว้นแต่มันจะมีภาวะเป็นกรดอ่อนๆมันจะชะออกมาได้
อ๋อ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีรายงานว่าคนเป็นถึงขนาดว่าได้รับแคดเมียมแล้วก่อให้เกิดโรคแต่ว่าอาจจะมีการตรวจสอบในคนที่ต้องทำงานในโรงงานที่โรงงานหรือเหมืองที่ต้องถลุงและอาจจะมีโอกาสได้รับพวกสารพิษพวกนี้เขาก็จะมีการตรวจเป็นระยะแต่ว่าเท่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีรายงานที่ว่าจะถึงขนาดว่าจะออกมาจนทั้งเป็นอันตรายถึงขนาดมีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนอย่างที่เราเจอในญี่ปุ่นที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังครับ
ครับ อืม ครับ ครับถ้าอย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงไหมครับทั้งในมุมของคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆอะครับ
ถ้าผมว่าคนที่อยู่ในโรงงานเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับก็คืออย่างเช่นอาจจะเป็นฝุ่น นะครับแต่ว่าในอาหารคงไม่ได้เพราะว่าเท่าที่ฟังดูจากในข่าวเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยกากมันจะเก็บอยู่ในโรงเรือนชัดเจน
ฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่มีโอกาสที่มันจะไปปนเปื้อนกับ
ครับ
อาหาร
ครับ
แต่ว่าคนที่ส่วนคนที่ทำงานถ้าเขารู้วิธีการป้องกันเขาใส่ชุดรัดกุมใส่หน้ากากใส่ถุงมือเวลาสัมผัสเนี่ยโอกาสจะสัมผัสโดนแล้วได้รับออกมามันก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกอะครับแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าเขาก็ตรวจอยู่นะครับ ว่ามีแคดเมียมปนอยู่ในร่างกายเขาหรือเปล่าครับแต่ว่า
อา ครับครับ
พวกนี้ก็คือต้องรอผลนะฮะ
ครับเราต้อง
แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลใจฮะเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
มันยังไม่ได้ปนเปื้อนง่ายขนาดนั้นแล้วเท่าที่ผ่านมาเท่าที่ฟังมันโอกาสที่มันจะไปปนเปื้อนกับแหล่งอาหารในธรรมชาติเนี่ยโอกาสยังน้อยครับ
อ๋อ ครับ อา อะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ